วันนี้มาทำบัวลอยมะพร้าวอ่อนเป็นบัวลอยฟักทองกับมันม่วงค่ะทำน้ำกะทิไว้ก่อนนะคะเราใช้กะทิอบควันเทียนน้ำมะพร้าว200 มิลลิลิตรจุดไฟเลยนะคะก็น้ำตาลปี๊บค่ะเกลือประมาณ1ช้อนชาแล้วก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะคนให้น้ำตาลละลายดีๆนะคะน้ำตาลละลายดีแล้วใส่มะพร้าวลงไปเลยค่ะควันขึ้นมาเยอะแล้วก็จะปิดไฟเลย ก็ออกมาพักไว้ค่ะนึ่งมันฟักทองต่อนึ่งฟักทองแล้วก็มันให้สุกเลยนะคะดูว่าสุกหรือยังลองใช้ส้อมจิ้มดูนะคะสุกแล้วค่ะหลังจากนึ่งเสร็จบี้ให้ละเอียดเลยค่ะ พอมันไม่ร้อนมากขยำเลยค่ะบี้ละเอียดดีเลยนะคะใส่แป้งข้าวเหนียวเลยค่ะแล้วก็แป้งมันลองนวดก่อนนะคะเราค่อยๆเติมน้ำค่อยๆใส่แล้วก็นวดให้เป็นก้อนพอปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้ก็จะทดสอบดูว่าใช้ได้หรือยังเนียนขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพักไว้ก่อนนะคะนวดฟักทองต่อค่ะละเอียดดีแล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะแป้งข้าวเหนียวแป้งมัน ตัวแป้งฟักทองก็ใช้ได้แล้วนะคะจะแบ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ 4-5 วันนะคะปั้นเป็นลูกๆเลยค่ะใช้แป้งข้าวเหนียวโรยถาดตัวบัวลอยจะได้ไม่ติดกันค่ะ เสร็จแล้วก็เขย่าแป้งออกนะคะไปต้มบัวลอยได้แล้วค่ะ ลอยขึ้นมาหมดแล้วเราก็จะทิ้งไว้อีก 3-5 นาทีนะคะ